สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบที่เกี่ยวกับน้ำหนักนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลยค่ะ โจทย์ข้อนี้นะคะ คุณครูเอามาจากแบบฝึกหัดเลยค่ะนักเรียน เพื่อให้นักเรียนทำได้อย่างถูกต้องและเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่าอันนี้จะเป็นรูปแบบใหม่ที่นักเรียนยังไม่เคยเจอค่ะ นักเรียนมาเริ่มต้นค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันค่ะ ต้นกล้าเก็บมังคุดได้ 9 กิโลกรัม 3 ขีด ใบบัวเก็บมังคุดได้ 9 ขีด ต้นกล้าและใบบัวเก็บมังคุดรวมกันได้กี่กิโลกรัมกี่ขีด ข้อนี้สังเกตไหมคะว่ามันจะมีคำว่าอะไรคะนักเรียน มันจะมีคำว่ารวมกัน ดังนั้นคำว่ารวมกันในที่นี้หนูต้องเอาไปทำอะไรกันคะนักเรียน เก่งมากค่ะ เราต้องนำไปบวกกัน ทีนี้ค่ะหนูต้องแบ่งประโยคออกเป็น 3 ประโยคให้ได้ คือสิ่งที่โจทย์บอกและสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ดังนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์บอกจะมีทั้งหมด 2 ประโยคนะคะนักเรียนน่ะดูนะคะ ประโยคที่ 1 คือ ต้นกล้าเก็บมังคุดได้ 9 กิโลกรัม 3 ขีด ตัวนี้จะเป็นประโยคที่ 1 ค่ะ ต่อไปค่ะ ใบบัวเก็บมังคุดได้ 9 ขีด ตัวนี้จะเป็นประโยคที่ 2 ค่ะ ส่วนประโยคที่ 3 เป็นประโยคคำถาม เราจะใช้เส้นหยักนะคะ คือตรงนี้ค่ะนักเรียน เป็นประโยคที่ 3 ต่อมาค่ะ เวลาเขียนนะคะ เราจะบรรทัดที่ 1 เราจะเขียนตัวที่ 1 ค่ะ บรรทัดที่ 2 เราจะเขียนประโยคที่ 2 และบรรทัดที่ 3 เราจะเขียนประโยคที่ 3 ดังนั้นเราจะเขียนเลยค่ะว่า บรรทัดที่ 1 เขียนเลยนะคะ ต้นกล้า เก็บมังคุดได้ 9 กิโลกรัมนะคะ ใส่ให้ตรงกับคำว่ากิโลกรัม 3 ขีด ต่อไปประโยคที่ 2 ค่ะ ใบบัวเก็บมังคุดได้ 9 ขีด ตรงกิโลกรัมมีไหมในโจทย์ไม่มีให้ใส่0ค่ะกันงง แล้วใส่ 9 ขีดตรงนี้ค่ะ ใส่เครื่องหมายบวก ต่อไปประโยคที่ 3 ค่ะ ต้นกล้า และใบบัวนะคะ เก็บมังคุด รวมกันได้ แค่นี้พอนะคะนักเรียน อย่าเขียนคำว่าได้กี่กิโลกรัมกับกี่ขีดไม่ต้องเขียน และทีนี้หนูก็จับบวกกันค่ะ บวกกันได้เท่าไหร่ 9 บวก 3 เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน 9 บวก 3 เป็น 12 9 บวก 0 ได้ 9 ทีนี้ค่ะ 12 1 กิโลกรัมมี 10 ขีด ดังนั้น 12 มันเกินมา หนูต้องปัดไปให้ตัวนี้ แล้วหนูจะต้องตอบตรงนี้กับตรงนี้เองนะคะ ครูจะไม่ตอบให้นะคะนักเรียน โอเคไหมคะ ต่อไปค่ะ ไปดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะนักเรียนเหมือนกันค่ะนักเรียน อ่านโจทย์พร้อมคุณครูค่ะ แม่มีส้ม 5 กิโลกรัม ทำน้ำส้มคั้น 3 กิโลกรัม 2 ขีด แม่เหลือส้มกี่กิโลกรัมกี่ขีด ดังนั้นค่ะนักเรียน เราจะแบ่งเป็น 3 ประโยคเช่นกัน ประโยคที่ 1 คือ แม่มีส้ม 5 กิโลกรัมค่ะ คือประโยคที่ 1 ประโยคที่ 2 คือทำน้ำส้มคั้น 3 กิโลกรัม 2 ขีดค่ะ และประโยคที่ 3 คือสิ่งที่โจทย์ถาม แม่เหลือส้มกี่กิโลกรัมกี่ขีด ดังนั้นค่ะในข้อนี้นะคะนักเรียน ให้นักเรียนมาเขียนประโยคที่ 1 เลยค่ะ แม่มีส้ม 5 กิโลกรัม มีขีดไหมคะ ไม่มีให้ใส่0ขีด ต่อไปเขียนประโยคที่ 2 ค่ะ ทำน้ำส้มคั้น 3 กิโลกรัม 2 ขีด แม่เหลือเท่าไหร่ คำว่าเหลือต้องเอาไปทำไมคะ ลบค่ะ ดังนั้นเขียนประโยคที่ 3 ต่อเลย แม่เหลือส้ม ทีนี้ปัญหาของเราก็คือ ให้นักเรียนสังเกตตรงนี้ค่ะ ที่คุณครูชี้ 0 ลบ 2 ไม่ได้ ดังนั้นถ้า 0 ลบ 2 ไม่ได้ หนูจะต้องทำยังไงคะ หนูจะต้องยืม ยืมใคร ยืม 5 5 จะเหลือ 4 ยืมมา 1 กิโลกรัมเป็นกี่ขีด 10 ขีดค่ะ ดังนั้นหนูจะได้ตัวใหม่เป็นอะไรคะ 4 10 ลบ 2 แล้วก็ 4 ลบ 3 เป็นคำตอบนั่นเอง ให้นักเรียนใส่คำตอบตรงนี้เองนะคะ นักเรียนคุณครูก็จะไม่คิดให้ หนูต้องฝึกคิดเองหวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย